ชุมทางดาวทอง
สายแดนสายฮาสายเปย์สายเฮขอเชิญทุกสายมาสนุกกับสายนี้ ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะที่ถึงจะเก็บตัวแต่ไม่ต้องเก็บเสียงปลดปล่อยความสนุก ที่สดใหม่ผลิตใหม่ทุกตอน กับการประกวดออนไลน์ตัดสินแบบออนไลน์โชว์แบบออนไลน์กับลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะเชิญรับความโจ๊ะกันได้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอส ดี กด
สาม
สามห้า
สามห้าในรายการ
ห้า
ชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง วันนี้การประกวดของเรายังคงเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมทั่วประเทศที่มีความสามารถในการร้องเพลงนั้น มีโอกาสได้ออดิชั่นและเข้ามาไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยจะอยู่ต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
อ่า
สามารถร่วมประกวดกับเราได้ผ่านระบบออนไลน์นะฮะกับรายการชุมทางดาวทองกับซีซั่นชุดปัจจุบันนี้นะฮะลูกทุ่งเสียงทองสาย
ครับ
สายเจาะ
โจ๊ะ
แล้วอย่าลืมนะคะคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับเราคุณเข้ามาเลยในโซเชียลของเราไม่ว่าจะเป็น
นะ
Facebook ชุมทางดาวทองกด follow เลยนะคะแล้วก็ subscribe กันที่ชุมทางดาวทองใน YouTube ได้
ใช่ครับผมและสำหรับคนที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ด้วยนะครับผม
ที่สำคัญคือก่อนที่จะสู่การประกวดนะฮะเราจะไปพบกับศิลปินรับเชิญไปเยี่ยมเยียนกันก่อนว่าในช่วงสถานการณ์เก็บตัวอยู่บ้านจะทำอะไรกันบ้างไปเยี่ยมบ้านคนนี้เลยครับศิลปินเพศหญิงซึ่ง
ขอบคุณมากๆครับ
น่ารักเก่งเสียงดีมีเสน่ห์
คือคือเขา เป็นผู้หญิงหล่อที่ทำให้ผู้ชายอย่างเราต้องอิจฉาครับ
อ่ะ
น้องหนามเตยชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ชอบ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
น้องอยู่ที่จังหวัดอะไรตรงไหน
บ้านอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ ในตัวเมืองเลย
ตอนนี้ พี่อยากจะถามนิดนึงว่า
อืม
นี่คือที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้อยู่ในห้องส่วนตัวของน้องน้ำค่ะ
อ่ะ คืออัดเสียงที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาทำ cover ทำอะไรก็ทำในนี้หมดเลยทำเองหมด
พี่ถามอย่างหนึ่งได้ไหมถามอย่างเดียว
เออ
ค่ะ
สงสัยอุปกรณ์ในห้องอย่างเดียว
อันไหนพี่
ไม้แขวนเสื้อ
มันเอาไว้ทำอะไร
น่ารัก
เป็น prop เป็น prop
เป็น prop เป็น
เป็นพร็อพเก๋
prop ตอนไลฟ์ไง
น้องหนามเตยเนี่ย
ๆน้ำเตยน้ำเตย
ชีวิตปกติทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็จะทำเพลงอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีงานด้วย อาจจะมีแต่งเพลงบ้างอะไรบ้าง
แต่งเพลงขายไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
น้องหนามเตยพี่จะรบกวนนิดนึงพี่อยากจะขอซื้อเพลงหนึ่ง สักเพลงสองเพลงได้ไหมเพราะว่ายังมีศิลปินที่ชนะการประกวดของเราอ่ะอยากได้เพลงดีๆและพี่อยากให้เขาเป็น
อื
master
มอืม
อื ม
พี่อยากทำเพลงให้เขาแล้วก็ยกให้เขาแล้วก็ให้ลิขสิทธิ์เขาไว้ทำมาหากิน
ได้ค่ะได้
พี่เชื่อว่า
น่ารักปะอืม
เพลงที่เป็นลายเซ็นของนักแต่งเพลงที่ดี
จ้ะ
ครับ
จะสร้างอนาคตให้กับนักร้องที่ดี
เป็นการต่อยอดให้
อืมใช่
และขอให้น้องแต่งพี่ก็ขอจะเอาเพลงเหล่านั้นไปทำมาขอซื้อสักสอง
เขาได้
ได้
เพลง
ทำไม
ค่ะได้
เพราะว่าศิลปินที่ชนะเราในซีซั่นนี้เดี๋ยวเอาเพลงน้องเขาให้ร้องเลย
สองเพลงอะพี่
เออดี
โอ้
เอ
อย่างนั้นเลยนะ
อแล้วเดี๋ยวโปรโมตต่อให้สามเดือน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวดิวน้องเนาะเออ
ได้ค่ะได้
มีแต่งเพลงให้กับศิลปินคนไหนบ้างแล้วครับตอนนี้
มีของพี่หลิวอาจารยาค่ะ
มาซื้อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่ก็มีพี่แอลยอดรักเขาจะมาขอซื้อเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคะคนละภพกันแล้วค่ะตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
อ๋อพี่แอลไม่อยู่แล้ว
แม่แอลอยู่ข้างบนแล้วอืม
อ๋อโอเคงั้นเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ค่ะ
ช่วงนี้น้องหนามเตยอยู่บ้านแต่งเพลงมีมีซิงเกิลใหม่ออกด้วยใช่ไหมครับ
เข้าใจ
ใช่ค่ะเพิ่งปล่อยไปช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
อืม
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าไม่เอาพี่น้องค่ะ
ไม่เอาพี่น้อง
คือเพลงมันพูดถึงยังไงไม่เอาพี่น้อง
ก็คือแบบว่าแอบชอบรุ่นพี่ก็เลยแบบอยากจีบเขาแบบไม่เอาสถานะพี่น้องนะอยากเป็นแฟนอะไรพี่น้องไม่เยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นพี่เปลี่ยนขอเนื้ออีกสักเพลงหนึ่งเป็นเป็นเวอร์ชันสอง
เป็นเพลงอะไรพี่
ว่า
ไม่เอาพ่อลูก
<laughs>
ดีไหม
ได้ค่ะได้ได้
เอออยากฟังไม่เอาพี่น้องก่อนไหมเตยพอจะให้พี่ฟังหน่อยได้เป็นตัวอย่างไหม
ได้ค่ะได้ ไม่อยากมีแล้วมีเยอะแล้วสถานะพี่น้อง อยากจะลองเป็นเจ้าของเปลี่ยนจากน้องไปเป็นแฟนจะได้ไหม ก็อยากจะทำให้พี่รู้ให้พี่เอ็นดู ให้พี่หันมาสนใจมาลองรักเด็ก ดู ไหม ถึงจะดื้อแต่หนูจริงใจส่วนนิดส่วนหน่อยก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นเด็กดีพี่เลย ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยชอบมาก
เย้
ประทับใจ
อ๋อ
ตัวพงตัวผ่านเขาสวยซับคง support เขาใส่ละเอียด
อื
นะ
ฮะ
ม
ที่สำคัญคือเก่ง picking เก่งกีตาร์ทำให้เขา
ค่ะ
อ่าฮะ
มีความสุขในการเล่นและร้อง
ค่ะ
อ่าฮะวันนี้น้องหนามเตยเตรียมผลงานเพลงมาฝากแฟนๆทางบ้านด้วย
เป็นเพลงอะไรอ่ะ
ถ้าพูดถึงหนามเตยก็ต้องเพลงนี้สิ
ที่
ใช่จะเป็นเพลงอะไรได้พี่
ชอบแบบนี้ทำไม
แบบนี่แต่ก็ต้องมาจำอ่ะ
เป็นเพลงที่พี่ร้องบ่อยมาก
โอ้ขอบคุณมากมากเลย
พอเดินเข้าห้องมาปุ๊บพี่ร้องเลยชอบแบบนี้ทำไมถึงชอบแบบนี้เลย
ใครเดินเข้าห้องพี่
ร้อง ร้องบ่อยมากแต่ทุกรอบไม่เคยถูกสักรอบเลยค่ะ
ใช่ทำนองมันอยู่กับตัวไงแต่เนื้อเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เนื้อไปแล้ว
อืม
เออ
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลาย แล้ว ก็ชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ อืม
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวายตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน ก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใคร เป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้โอ้จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้โอ้จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ก็รักที่เป็นแบบเธอ
เก่งนะเก่งเก่ง
เก่งมาก
เก่งใช่ไหม
ครับผม
เก่ง
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่คือต้นฉบับนะฮะถ้าใครมีความสามารถอย่าทิ้งความสามารถของคุณนะฮะพยายามที่จะนำความสามารถของคุณพัฒนาให้ได้น้องเตยมีอะไรฝากไปถึงเพื่อนเพื่อนร่วมวงการเรารวมไปถึงท่านผู้ชมที่ตอนนี้อยู่บ้านเป็นยังไงบ้างเชิญครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราได้กลับมาคือเวลาว่างที่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ก่อนที่เราจะกลับไปทำงานอีกรอบนึงก็เก็บเกี่ยวเวลาความสุขตรงนี้ สร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมสร้างความทรงจำที่ดีให้กับครอบครัวในยามที่คุณว่างในเวลานี้
อ่า
ใช่ ค่ะ
เอาละฮะวันนี้ก็อย่าลืมนะครับใช้เวลาว่างสองเพลงนะสองเพลงใช้เวลาว่าง
<laughs> ได้ค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณน้ำเตยชอบแบบนี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้ำเตยครับครับ
แน่นอนครับการประกวดระบบออนไลน์ของเรานะครับไม่ต้องเดินทางมาที่สถานีครับและหากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
หากกระดูกหักบนเวทีของเราบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
แน่นอนนะฮะและผู้ชนะจะมีโอกาสไปเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและแม่ครัวฉลากทอง
หนึ่งล้านบาท
ครับ
ใช่ค่ะเอาละ
สำหรับการประกวดของเราครับต้องขอขอบคุณบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดครับและบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดที่อนุญาตให้ใช้เพลงในการประกวดในครั้งนี้ครับผม สำหรับความเป็นลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะเราเน้นที่เสียงต้องร้องได้ดีจริงๆในรอบแรกในรอบแรกเราจะแข่งกันด้วยเพลงเร็วใครคือสายโจ๊ะตัวจริงแต่ในรอบรองชนะเลิศเป็นต้นไปเราจะวัดกันด้วยเพลงช้าว่าใครคือสุดยอดลูกทุ่งเสียงทองโดยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ น้ำเสียงที่ร้องได้ถูกต้องตามตัวโน้ตไม่มีผิดเพี้ยนจังหวะร้องได้ตรงถูกต้องตามจังหวะของดนตรีอักขระการใช้รอเรือลอลิงควบกล้ำสระในภาษาไทยชัดเจนลีลาการสร้างอารมณ์เพลงถึงจะเป็นการประกวดออนไลน์แต่ต้องส่งพลังออกมาเสมือนอยู่บนเวทีจริงให้ผู้ชมและกรรมการมีความสนุกสนานอย่างลงตัวโดยมีคณะกรรมการดังนี้ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครูโอ่งสลักจิตดวงจันทร์นักร้องคุณภาพน้องสาวราชินีลูกทุ่งลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ในห้างผู้เป็นหัวเรือใหญ่แห่งวงการอินดี้คุณสามารถทองขาวแห่ง Big Love Music
กลับเข้าสู่การประกวดซีซั่นใหม่ของเราในขณะนี้นะครับลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ เอาละฮะกำลังโจ๊ะโจ๊ะกันอยู่ซีซั่นหน้าประกาศเลย
ทำไมครับ
ลูกทุ่งคลาสสิก
นี่มีท่าปะ
มียังไม่บอก
โอเคโอเค
ยังไม่ได้นึก
<laughs>
สายพริ้วสายพริ้ว
ลูกทุ่งคลาสสิกคืออะไรลูกทุ่งคลาสสิกคือการร้องในลีลาสไตล์แบบลูกทุ่งแท้และเพลงที่มาเชื่อดเฉือนกันนั้นจะต้องเป็นเพลงหวานสนิทใจหวานสนิทใจไร้เม็ด
เป็นฝรั่งเหรอคะหรือว่าอะไรหรือว่าคุณ
ฮะ องุ่นองุ่น
องุ่นโอเคค่ะไปค่ะ
องุ่น เอาละฮะแต่วันนี้ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะนะครับสู้กันด้วยลายโจ๊ะแล้วจะไปเฉือนกันด้วยเพลงช้า
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะต่อไปนี้เป็นกลุ่มที่ห้า
ไปละ อ่ะ ค่ะ
ขอออนไลน์ไปเลยนะครับน้องน้ำเพชรจาก
พวงเพชรพวงเพชร
โอ้ย
น้องพวงเพชรธัญดี
น้ำเพชร
ชื่อพวงเพชร
น้ำเพชร
พวงเพชร
น้ำเพชร
เขาชื่อเล่นชัวเขาชื่อเล่นนะ
สามคนแรกของกลุ่มนี้ประกวดไปแล้วเมื่อวานน้องนิวน้องวิพิมน้องดิริกทำคะแนนไว้เท่าไหร่ไม่รู้ต้องดูที่สามคนในวันนี้คนแรกน้องน้ำเพชรพวงเพชรธัญดีนักศึกษาสุดน่ารักจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพน้องน่ารักน้องเก่งไปดูน้อง
น้องน้ำเพชรชื่อเล่น
ค่ะ
พวงเพชรชื่อจริง
ชื่อพวงเพชรค่ะ
อ๋อพวงเพชร
พวงเพชร
พวงเพชรธัญดีนะฮะอยู่ที่ปทุมธานีออนไลน์มาหาเราแล้วนะครับเดี๋ยวน้องพวงเพชรผลงานที่
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายถ่ายที่ไหนครับ
ถ่ายที่บ้านค่ะในห้องในห้องนอนเลย
ถ่ายในห้องนอน
ถ่ายในห้องนอน
ระวังเลอะเทอะนะถ่ายในห้องนอนเนี่ย
คุณคะถ่ายวิดีโอบันทึกเทปอ่า
เอาละครับ น้องน้ำเพชรจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูผลงานของน้องน้ำเพชรมีผลงานเพลงเพลงชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ ชอบคนมีตังค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ไม่รู้เป็นยังไง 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 ชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ชอบคนมีตังค์ คนมีกระตังดูท่าทางสง่าจะมองซ้ายมองขวาจะมองหน้ามองหลังจะพูดจาพาทีโอ๊ยช่างมีเสน่ห์จะรูปหล่อขี้เละก็ถูกสเปคฉันจังไม่ต้องดูโง่เฮงก็รู้อีเจ๋งจนแจ๋วฉันนักเลงอยู่แล้วนึกนึกก็แปลกซะจังแปลกทุกสิ่ง แม้มันแปลกจริงๆชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ คนมีกระตังเขาว่าช่างใจดีอยากกระซิกกระสีเป็นแฟนพี่สักครั้งจะที่เกิดพอใจหวังฉันไปซบอกจะนั่งกอดนอนกกก็บอกให้รู้ให้ฟังอยากจะคอยรับใช้อยากจะไปเป็นเด็กอ๋อจะนั่งนอนช้อนแล้วฉันก็ยอมทุกทางยอมทุกสิ่ง เพราะฉันชอบจริงๆชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์
โอ้โห
<laughs> เอาละครับคณะกรรมการพิจารณาแล้วมีความเห็นอย่างไรครับพี่ตั้ม
ครับผมอาจจะเนื่องด้วยความไม่พร้อมของสถานที่แล้วก็เสียงนะก็เราก็เลยออกเสียงมามันไม่เต็มนะฮะอาจจะกลัวร้องดังเกินไปด้วยแล้วก็กลัวว่าร้องดังออกไปแล้วจะไม่ได้ยินเสียงดนตรี
อ
อ
หรือือะ
ม
ืมน้องเขาร้องแบบไม่ใช้ไมโครโฟนเลยนะ
ไรมัน
ใช่ใช่คุณ
อืมใช่
คือก็เปิดเครื่องแล้วเขาก็ร้องไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเสียงดนตรีจากคอมมันก็ไม่ดังมาก
อืม
ใช่
พอร้องดังไปเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงดนตรีใช่ไหมพี่
ถูกใช่ร้องไม่เต็มเสียงแล้วก็มันเราไม่เห็นความสามารถจริงๆของเขาว่าเป็นแบบไหน
อื
นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านครับ
ม อื
อ่า
มพี่โอ่งครับ
พี่โอ่งเป็นไงคะ
ถือว่าร้องแบบเอ่อยังเสียงสวยอยู่
ห่วงเสียงสวย
ใช่
อืม
ซึ่งร้องเพลงเร็วเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงคุณต้องร้องแบบว่าเหมือนชีวิตแบบมันเป็นอะไรไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่รู้เป็นยังไงมันหวานไป
อืม อ๋
อ่า
เขาเรียกว่าร้องเสียงสวยเกินไปก็เลยยังดูแบบยังติดติดขัดขัดนิดนึงแต่ก็เอาใจช่วยค่ะ
อ ไปดูศิลปินแห่งชาติจากวังน้ำเย็น
เสียงดีแต่ว่าขาดความมั่นใจไปเยอะ
นั่นแหละ
อืม
ขาดอารมณ์เพลงไปเยอะเลย แต่ว่าเสียงนะยอมรับว่าหนูเสียงดีพลังเสียงดีอ่ะขอให้
โชคดีเด้อพ่อ
ให้น้องโชคดี เป็นยังไงคะฟังท่านคณะกรรมการแนะนำ
ก็จะเอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็ให้ จะไปฝึกให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นแล้วก็จะร้องเสียงให้เต็มที่มากขึ้นค่ะ
อืมมีอะไรจะฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก็ยังไงก็ฝากกำลังใจแรงเชียร์ด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทางทีมงานแล้วก็ขอบคุณรายการชุมทางดาวทองด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับน้องน้ำเพชรครับ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะประกวดต่อกันเลยคู่ต่อสู้ของน้องน้ำเพชรนั้นอยู่ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเชิญนะฮะบ๊ายบายครับน้องน้ำเพชรครับประตูเปิดเองครับผมคลิปคลิปหลอนครับคลิปหลอนคลิปหลอนประตูเปิดเอง
เฮ้ยยังไงวะ
มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า
มีคนแอบแง้ม
หลานค่ะ
อ๋อหลานใช่ไหม
หลานอ๋อ
ใจคอไม่ดีนึกว่ากุมารทองกุมารทองเฮ้ยมีผมโผล่มาด้วย
มา
วันดีวันดีวันดีลูกวันดีวันดีลูกวันดีลูก
วันดีค่ะ
โอ้ หลานเหรอนะเออหน่วยก้านดีอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบขวบค่ะ
โอ้ดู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 เอออันเนี้ยอันเนี้ย
ได้นะได้นะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเห็นเด็กไม่ได้เลยพี่เป็นคนอ่อนไหว
โอเคแค่นี้นะพี่วางก่อนเด้อ
ขอบคุณนะน้องเพชร
ค่ะ
เดินทางต่อไปที่บุรีรัมย์ครับ
คุณปราณีรากชัยหรือคุณกวางอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
น้องกวางปราณีเลิกชัยผู้ที่เข้ารอบมาจากการออดิชั่นที่บุรีรัมย์อีกเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่เธอตั้งใจส่งมาเบรกหน้า
ชุมทางดาวทอง